สรุปสถานการณ์นะครับไทยกัมพูชาประจำวันที่ 29 กรกฎาคมกันครับ 8:12 นาทีนะครับ พลตรีวินไทยเลื่อนประชุมผู้นำทหารในพื้นที่ไทยกัมพูชาไปเป็นเวลา 10 โมงนะครับด้านรองโฆษกกองทัพบกเผยพื้นที่ภูมะเขือซัมแต่ปราสาทตาควายนะครับยังพบการโจมตีตั้งแต่เช้ามืดนะครับสรุปก็คือ ยังยิงกันอยู่นะครับหลังจากการประกาศยิงเมื่อคืนนี้นะฮะทางฝั่งกัมพูชายิงก่อนนะครับ 8:18 นาทีครับกองทัพบกประณามกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงตรวจพบว่ากัมพูชาได้มีการใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยอยู่หลายจุดนะครับซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจนะครับเจตนาทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน 9:30 นาทีครับกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันทหารกัมพูชาก่อกวนใช้อาวุธยิงเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยหลายพื้นที่นะครับทั้งช่องบกช่องอานม้าซัมแต่ปราสาทตาควายและภูมะเขือไทยตอบโต้ตามสถานการณ์โดยใช้แนวหน้ายิงสกัดกั้น 10:36 นาทีครับสื่อกัมพูชารายงานข่าวนะครับสอดรับการแถลงข่าวของกระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันไม่มีเสียงปืนดังตามที่กองทัพไทยระบุสถานการณ์สงบเรียบร้อยดีนะฮะอันนี้คือ fake news นะครับ 10:49 นาทีครับคุณภูมิธรรมรับทหารกัมพูชาไร้วินัยไม่ทำตามเงื่อนไขหยุดยิงลั่นกองทัพไทยทำหน้าที่ถูกต้องเป็นบทเรียนให้ชัดเห็นชัดนะครับทหารมีไว้ทำไมฉุนสื่อใส่อารมณ์จี้ถามนำภาษีสหรัฐมากดดันผูกคอกองทัพหรือไม่ 10:53 นะครับโฆษกกองทัพบกครับเผยวงประชุมอย่างไม่เป็นทางการระหว่างผู้บัญชาการกองกำลังสองประเทศเลื่อนอีกรอบหลังเลื่อนมาแล้ว1รอบเหตุยังนัดหมายไม่ได้นะครับ 10:55 ครับที่ว่าการอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ห้ามประชาชนที่อพยพกลับเข้าพื้นที่ย้ำให้รอประกาศอย่างเป็นทางการจากทางราชการเท่านั้น 11:06 นาทีครับกองกำลังบูรพาและกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดพบปะหารือกัมพูชาแล้วส่วนกองทัพภาคที่ 2 อยู่ระหว่างประสานวันเวลาทั้งสองฝ่าย 11:07 นาทีครับกองทัพอากาศแจงส่ง F-16 กริพเพนขึ้นปฏิบัติการสนับสนุนภารกิจพื้นภาคดินนะครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโจมตีศูนย์การรบของกัมพูชาทำลายคลังอาวุธทั้งกลางวันกลางคืนโดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ 11:19 นาทีกองทัพไทยโต้กลับคำแถลงการมาลีโฆษกกลาโหมของกัมพูชาอ้างไม่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลังเส้นตายข้อตกลงหยุดยิงย้ำฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนนะครับระบุหลอกตัวเองจนติดกับมายาที่ตนสร้างขึ้นบิดเบือนความจริงพยายามปั้นโลกปลอมครับ 11:21 นาทีนะครับ สมาชิกวุฒิสภาเสนอใช้ยาแรงนะครับประกาศกฎอัยการศึก7จังหวัดชายแดนปราบห้าวกัมพูชาหลังไม่หยุดยิงควบคู่ไปกับการปิดด่านช่องบกทางน้ำและน่านฟ้าตัดสัมพันธ์ทางการทูตกัมพูชา 11:59 ครับ สดุดีทหารไทยสละชีพจากการสู้รบแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพิ่มอีก3นายนะครับกองทัพบกเผยตัวเลขกำลังพลเสียชีวิตแล้ว14นาย เที่ยงครึ่งนะครับ ทางด้านรมช.กลาโหมนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ลั่นยิงมายิงกลับครับตอบโต้สมน้ำสมเนื้อไม่นิ่งให้โดนฝ่ายเดียวนะครับ ปักหยุดยิงไม่เกี่ยวกับภาษีทำลั่นไม่มีเกียเสียนะครับใครยึดผลประโยชน์ชาติการันตีไม่มีใบสั่งทางการเมืองครับ เที่ยง 46 นาทีครับรัฐบาลปรับทัพการข่าวนะครับแถลงทันทีหากมีสถานการณ์ด่วนขอประชาชนยัง ไม่กลับภูมิลำเนานะครับรอฟังข้อมูลสบทก. บ่ายโมง 5 นาทีครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาและสังคมนะครับความมั่นคงของมนุษย์เผยพม.เล็งช่วยคนพิการผู้ดูแลคนพิการบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุไม่สงบ7จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพักชำระหนี้กองทุนนะครับ3เดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน68 บ่ายโมง 48 นาทีครับสรุปผลหารือความตึงลดความตึงเครียดไทยกัมพูชานะครับระหว่างแม่ทัพภาคที่2ของไทยกับผู้บัญชาการภูมิภาคทหาร4ที่4ของกัมพูชาก่อนได้7ข้อสรุปตกลงร่วมกันหยุดยิงเด็ดขาดคุ้มครองประชาชนงดการเสริมกำลัง บ่ายโมง 49 นาทีครับคุณภูมิธรรมแถลงการรัฐบาลนะครับซัดกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทหารไทยตอบโต้อย่างเด็ดขาดมอบหมายทุกเหล่าทัพตรึงกำลังปกป้องอธิปไตยและชีวิตประชาชนพร้อมประท้วงถึงประธานอาเซียนสหรัฐและจีนด้วยนะครับ บ่าย 2:50 นาทีชาวกัมพูชา300คนยังคงปักหลักนะครับหน้าด่านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแม้มีประกาศห้ามข้ามแดนทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชานะครับบ่าย 3:15 นาทีครับสดุดีทหารไทยสละชีพจากเหตุการณ์สู้รบนะครับเพิ่ม1นายนั่นคือ10โทต่อพงษ์พันดวงนะครับสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16จากการปะทะที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอนนี้เผยว่ากำลังพลเสียชีวิตรวม15นายบ่าย 3:21 นาทีครับทางด้านผบช.สอท.นะครับเผยรวบ13ผู้ต้องหาตามหมายจับมาจากปอยเป็ดนะครับข้ามกลับไทยจากสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชานะครับโยงคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์พบคนไทยกว่า200คนที่ข้ามแดนผิดกฎหมายเปลี่ยนใจกลับมาทำงาน เดิมต่อนะครับ บ่าย 3:22 นาทีครับ อดีตแม่ทัพภาคที่4นะครับพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับ มั่นใจกองทัพไทยตรึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาชิงความได้เปรียบลั่นการสู้รบย่อมมีสูญเสียแต่อย่าให้เสียเปล่าแนะรัฐบาลเร่งทบทวนยกเลิก MOU 43 และ 44 4:12 นาทีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเผยส่งหนังสือประท้วงนะครับพร้อมหลักฐานกัมพูชาละเมิด ข้อตกลงหยุดยิงถึงอาเซียนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสหรัฐจีนทูต UN รับทราบแล้ว 4:17 นาทีครับเนื่องจากความไม่สงบ นะครับแนวชายแดนนะครับกองบิน 7 และกองบิน 23 ประกาศเปิดใช้งานและระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับเต็มระบบขอความร่วมมือประชาชนงดใช้งานรัศมี 9 กิโลเมตรจากสนามบินจนกว่าเข้าสู่ภาวะปกติ 4:44 นาทีฮะกองทัพภาคที่ 2 ขอบคุณผู้ปิดทองหลังพระตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานนักรบชุดดำนะครับช่วยรบปกป้องผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่มีการเริ่มปะทะ 5:31 นาทีบัวขาวนะครับหรือร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆเคยร่วมฝึกเคียงบ่าเคียงไหล่ทหารร31พร้อมส่งแรงใจจากแนวหลังถึง ทุกนายที่ยืนหยัดแนวหน้าป้องกันแผ่นดินนะครับ 5:47 นาทีนะครับกองทัพบกนะครับเผยทหารไทยกวาดล้างที่มั่นกัมพูชาที่สมรภูมิ ซัมแต่นะครับควบคุมทหารกัมพูชาได้18นายทำการปลดอาวุธครับควบคุมตามขั้นตอนหลักมนุษยธรรมสากลนอกจากนี้ยังพบ อีก2ศพนะครับทำการส่งคืนร่างต่อไป 6:17 นาทีครับรัฐบาลโต้ข่าวกองทัพไทยใช้อาวุธชีวภาพในการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายืนยันเป็นข่าวปลอมนะครับมีเจตนาบิดเบือนเพื่อสร้างความแตกแยกในภูมิภาค 2:05 นาทีครับเปิด 11 จุดยุทธศาสตร์ทหารไทยสู้สุดใจปักธงชาติไทยในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชานะครับขณะที่ยอดอพยพนะครับมีจำนวนทั้งสิ้น 188,729 คน 2:10 นาทีครับเปิดภาพทหารไทยล้อมรั้วลวดหนามปราสาทตาเมือนธมปิดทางขึ้นฝั่งกัมพูชาหลังสามารถยึดคืนได้เบ็ดเสร็จ 3:03 นาทีกองทัพเรือสรุปผลการประชุมผบ.หน่วยทหารไทยกัมพูชาเห็นชอบหยุดใช้อาวุธทุกชนิดไม่เคลื่อนย้ายกำลังพลเข้ามาบริเวณชายแดน 4:21 นาทีครับกองทัพอากาศไทยยืนยันส่งเครื่องบินรบนะครับปลอดภัยทุกลำนะครับพร้อมปฏิบัติการภารกิจปกป้องแผ่นดินหากอธิปไตยของชาติถูกคุกคาม 4:39 นาทีครับด่วนคืบหน้าเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาภูมะเขือช่องอานม้านะครับฝ่ายไทยถูกปืนเล็กและระเบิดขว้างเข้าโจมตีฐานนะครับ 5:13 นาทีกองทัพบกยืนยันกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแนวปะทะ2พื้นที่นะครับที่ภูมะเขือช่องอานม้าพร้อมแจ้งกำลังทุกหน่วยเตรียมพร้อมปะทะทหารฝ่ายกัมพูชา 5:25 นาทีสบทก.แจ้งข่าวฝูงโดรนบินนะครับ ฝูงโดรน บินโจมตีกอง 21 เนี่ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นนะครับยืนยันว่าเหตุปะทะภูมะเขือศรีสะเกษนะครับกองทัพกำลังตอบโต้และควบคุมสถานการณ์อยู่ณขณะนี้นะครับอันนี้เพิ่มเติมจาก เพจของคุณวัฒนานานุ่วมนะครับ ก็คือว่า เขาบอกว่าวุ่นนะครับกองบิน 21 แจงเหตุเสียงดังในกองบินจาก ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับทำอาคารและก็หลังคาพังเสียหายปัดฝูงบิน คือมันมีข่าวว่าโดนฝูงโดรนถล่มอะไรอย่างเงี้ยเชื่อสรุปแล้วไม่เป็นความจริงนะครับคุณผู้ฟังนะครับ และนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับประจำวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับสำหรับสถานการณ์ไทยกับกัมพูชาครับ